สวัสดีนะฮะ เหลือตอนสุดท้ายแล้วตอน Alice Silent Cry ปะ ไปเล่นกัน อุ้ยตกใจ หูแสบหูแสบหู Siren Head ปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก มาก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับเกมที่มีชื่อว่า Alice อะไรเนี่ย is is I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  Silent Cry มันแปลว่าอะไรวะ โห เปิดเสียงสุดได้เราขอโทษขอโทษ อ่ะเดี๋ยวป่ะ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะ จะมาดูกันว่าอันนี้น่าจะเป็นตอนจบของเกมนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาให้กำลังใจด้วยการตบมือ เนื้อเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาดูกัน อ่า เหมือนว่าตอนนี้นะคะ เรารับบทเป็น warning นะ เขาบอกว่า อ่า อาจจะมี อุ้ยอุ้ยใครส่งข้อความมา เขาบอกว่านะฮะ เกมนี้นะฮะ อาจจะมีความสยดสยองที่คุณนะฮะ ไม่สามารถรับมันได้ ซึ่งระดับเรานะฮะ ต้องรับเราได้อยู่แล้วนะฮะ แน่นอนว่ามันไม่ได้แบบ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ อะไรเงี้ย แบบ เฉยๆอ่ะ เออ แบบ มาเหอะ มาเถอะ อืม เขาบอกว่า property for sale ก็คือ property ก็คือคุณสมบัติสำหรับการขาย พวกเรามีข้อมูลสำหรับ อ่า การค้า เอ้ย ตกใจ ตกแม่งไง ขอร้อง ด้วย รู้สึกเป็นอิสระนะฮะ ที่ได้ทำ แล้วมึงจะโผล่ทำไมล่ะ ตกแม่ง ไป พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง พูดภาษาไทย เอ้ย พูดอังกฤษ พูดญี่ปุ่นเนี่ยฟังไม่ออกนะ กลัวไม่ลงเลยฟังไม่ออก ร้องไห้ <laughs> เล่นเกมผีนะ แต่ฟังไม่ออก อันนี้เราเป็นใครเนี่ย นี่ เอฟ ซี มิกุป่ะ โอ้ยเยนเดเละ โอ้โห หน้าอกตุ้ม หน้าอก ก็ โอเค มันน่าจะเป็นวันที่สนุกมากๆเลย ในวันหยุดเนี่ย เอาล่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะนะ อ๋อ เรารับบทเป็นเหมือนกับว่าตัวละคร เป็นสายคอสเพลย์ อุ้ยนี่แบบ แซ่บนะ เออ ก็อันนี้ดูน่ารักดี เออ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ ตอนจบก็อลังการอยู่ อุ้ยหน้าอกตุ้ม อุ้ยชิบ อ่า เหมือนว่าตอนนี้นะฮะ เราจะรับบทเป็นผู้หญิงสายคอสเพลย์ เออ ตอนนี้เราได้ในเรื่องมาแล้ว อ่า ซึ่งภาพอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นภาพโปสเตอร์นะฮะ สำหรับการคอสเพลย์แหละ น่ารัก น่ารัก อ่า ซึ่งอันนี้จะเป็น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ทำไมวัน อ่ะ วันนี้อากาศน่า อากาศน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่โอเคนะเกมเนี้ย กรีดเป็นเกมอ่ะ เปิดเสียงเกมนะ เฮ้ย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 อะไรอะไร อันนั้นน่าจะเป็นโรคหรอก เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรเกรงใจช่างแอร์ด้วย มันก็ดูเป็นเกมใสๆนะ อโนเนะคิคุดี อันนี้คืออะไรก่อน อะไรก่อน What? จะขึ้นไปไหน ไปสูงจังเลยแม่นาง โอ้ โอ้โห จะไปพลูโตเหรอจ๊ะแม่นาง หรือเนปจูน หรือยูเรนัส โอ้โห วินโดว์ก็มา นี่ นี่ ดู alert เลย ฉันจะให้เธอนอนพรุ่งนี้นะ อันนี้นี่เอ้ย เฮ้ย ใครวะนี่ ปิดเครื่อง shutdown มึงจะดูทำไมล่ะ shutdown <laughs> ทุกคนเราอยากจะเปิด cursor เมาส์มากเลย แต่ว่า ทุกคนจะรำคาญถ้าเราเปิด cursor เมาส์แล้วก็เลยไม่เปิดแล้วกัน เพราะว่าถ้าทุกคนเห็นเราเปิด cursor เมาส์ทุกคนจะรู้สึกอึดอัด อืม วันที่สอง อุ้ย อันนี้ อันนี้ต่างจากทุกอันเลยนะ อันนี้มันจะเป็นวันว่ะ แสดงว่าต้องมีหลายวันเนาะ อืม โอเค ก็ จะเป็นไงเราจะไปกันต่อ อ่ะ ตอนนี้เราเป็น อันนี้เหมือนว่าเรากำลังถ่ายคอสเพลย์อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวคนนั้นใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ่ายติดวิญญาณเหรอ อ้าว หายไปในมวลผม โอ้ วันนี้ stream สนุกมากเลยเนาะ เอาล่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว อ๋อ อันนี้คือเป็นคน stream เหรอ อ๋อ การถ่ายทอดสด น่าจะถ่ายทอดสดเหรอมั้ง เหมือนว่าคนนี้น่าจะเป็น อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น เหมือนว่าคนนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบผู้รายงานหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งไม่ได้เหรอ เฮ้ย กลัวอ้า เฮ้ย แม่ง ไม่เอา no no way ไม่เอาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ no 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 อย่า อย่าหาทำ โอ้ อากาศเริ่มไม่ดีแล้วอะ วันที่สองอะเนี่ย อ๋อ อากาศน่ารักอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย อันตราย ขอร้อง restart พี ซี ของคุณ โอเค ตอนนี้เราจะ restart พี ซี แล้ว อ๋อ network อ่า เน็ต เน็ตมีปัญหา ปิดแอปพลิเคชันด่วน อันตราย อันตราย error อุ้ยอุ้ย อ๋อ คืออีนี่มันเป็นตัวละครใน ใน ในคอมเว้ย หลุดรอบสองแล้วเนี่ย ล่าสุด จบแล้ว เหมือนว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเกมป่ะ น่าจะเป็นเกมที่อยู่ใน มันน่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของผู้เล่นอีกทีหนึ่ง ซึ่งเราก็เป็นผู้เล่นของผู้เล่นที่เล่นตัวเล่นของผู้เล่นอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันตราย restart คอม แล้วก็ อ่า เปิด เปิดใช้งาน service บริการเดี๋ยวนี้ โว้ อะไรวะ แม่นาง นู่ Windows เหรอ หุย มันจะเดินเองใช่ปะ โอ้ย เดี๋ยวฉันค่อยทำให้มันดีกว่านี้ พรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Windows เนาะ แต่ว่าเขาก็ What? What? อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย อ้า เฮ้ย นี่มันไข่มุก บี เอ็น เค เหมือนมาก สวย หมายถึง หมายถึง อ่า หมายถึงคล้ายๆ อ่า อ่า ใช่ <laughs> ทุกคนไม่ตั้งใจพาดพิงใคร <laughs> ขอโทษ ขอโทษ เมื่อกี้ ในหัว น่ารักไง น่ารักไง วันที่สาม หืม โอเค ไว้วันหลังก็ค่อยสตรีมมิ่งแหละนะ ทำไมเราแปลแต่ละรอบไม่เหมือนกันวะ <laughs> Another of streaming ก็คือเดี๋ยววัน เดี๋ยววันหน้าค่อยไลฟ์ใหม่ อ่า ตอนนี้เหมือนว่าเราก็กำลังน่าจะ stream หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ในคอมหรือเปล่านะ เอาล่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ทำไม ทำไมตอนนี้ เฮ้ย ทำไมเราดูแบบ เฮ้ย ไม่มีตัวนั้นแล้วอะ ทำไมไอ้ อุ้ยอุ้ย อีเจนั่น อยากได้ซีนเหรอ เฮ้ย โอ้ย อย่า อย่า อย่ามอง อย่ามองมัน อุ้ย ไม่อยากเล่นแล้วว่ะ ทุกคนกลัว อะไรอ่ะ อย่าบอกนะอุ้ยวันวันนี้อากาศวันบรรยากาศถ้าเธอบอกบรรยากาศดีนี่เธอบ้าไปแล้วนะ มันไม่ดีแล้วนะเนี่ย <laughs> ประโยคเดิมเลยวันนี้บรรยากาศน่ารักจัง จะโลกสวยไปไหนเจอุ้ยนี่มันแปดบิตแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอันตรายอันตราย ดีซาร์ไม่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  ออกกดออกทุกคนอุ้ยทุกคนเราอยากให้ทุกคนเห็น cursor เมาส์มากเลย ทุกคนขอเปิด cursor เมาส์ตอนนี้ เราไม่รู้ทุกคนเห็น cursor เมาส์หรือเปล่าว่าตอนนี้เราเปิด cursor เมาส์แล้วนะเพื่อนๆ นะฮะ cursor เมาส์คืออะไร cursor เมาส์คือทุกคนจะได้เห็นว่าเมาส์อ้าสัตว์ ไม่ ทุกคนโอ้ยเฮ้ยออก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 ไม่ ที่เราเปิด cursor เมาส์เพราะว่าอะไรทุกคนเห็นมุมมองที่การใช้เมาส์ของเรานะฮะ เห็นไหมอันนี้คือเปิด cursor เมาส์ถ้าปิด cursor เมาส์ทุกคนก็จะไม่เห็นทุกคนก็จะไม่เห็นเมาส์ อืม เอาเอาไม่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 เลือกไม่ อันนี้ก็จะจะเป็นทุกคนจะเห็นลักษณะการคลิกเมาส์นะถ้าเราเปิดเฮ้ยอันตราย ปิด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  อ่าฮะอะไรไม่รู้เหมือนกันเพิ่ม webcam overlay ไม่ต้องไปเกี่ยวเดี๋ยวเราขอปิด cursor เมาส์แล้วกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ต้อง restart เหรอ ดูเหมือนว่า ทางนี้มันน่าจะพาเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ เฮ้ย เอาเดี๋ยวแล้ว ฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่มันสถานที่แมวบ้าจะไม่ผิดไม่ใช่สิ คุ้นจังเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็คล้ายๆประเทศเราอยู่นะ บ้านเหรอ อืมแล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่กันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ออกเถอะ มีใครอยู่บ้านไหมคะ นี่อีเจ๊อีเจ๊มองข้างบนก่อน เฮ้ยนี่มันน่ากลัวว่ะ ไม่เดินเราได้ไหมอ่ะ อุ้ยมันมันมีโทรสารด้วย ว่าอ้าวอันนี้ปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเหรอ อ๋อเหมือนว่าจะเป็น ปฏิทินโคตรเก่า O O O L D เนี่ยมันเป็นการเน้นย้ำว่ามันเก่าแบบเก่าเก่า Calendar มาถึงปฏิทิน เฮ้ยปลาทองยังไม่ตายว่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าเดินเข้าไปในนี้ อ่ะ ยิ่งห้ามยิ่งยุ อันนี้คือเราจ้องหน้าจอแบบหน้าประชิด หน้าประชิดจอนะ เพื่อ เพื่อความแบบ เพื่อความได้อรรถรส เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอีตัวละครนี้นี่ ตัวละครผีที่เราเจอเมื่อกี้นี่หว่า โอ้ อีตัวละครนี้ อะ อะไรกันน่ะ ทำไม นั่นมันทรงผมฉันนี่ แต่ทำไม เฮ้ย อะไรมันคืออะไรอ่ะ มันต้องซูมที่หน้าอกด้วย เพื่อน มันจะพาเราไปไหนเนี่ย เฮ้ย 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 ห้องนี้แปลกจังเลยอ่ะ คอมพิวเตอร์เก่าเหรอ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ฮะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านเหรอ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ไอ อ๋อ ไอตัวนี้ชื่อไอ อาร์ อี นะ อาร์ อี แต่ขอเราขอเรียกว่าไอไปแล้วกัน เธอเป็นใครอ่ะ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เฮ้ย อุ้ยไม่ชอบ อุ้ย ทำไมที่นี่มัน มันแปลก มันเหมือนไม่ใช่บ้านเลย เมื่อกี้อ่านไม่ทันเพราะเราปิดหน้าปิดตากลัว วันสุดท้ายแล้วด้วย อ่า ทุกคน ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ เลยให้จบไปเลยเนาะ อือหือ ไม่ แล้วไงอ่ะ ช่วยด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไม่ชอบเลย หลอนแน่เลย ไม่ไม่ไม่ อื้อหือ วันสุดท้ายแล้วทุกคน อ่า เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วันสุดท้ายแล้ว โอ้ แล้วตัวละครเราเป็นไรอ่ะ ทำไมมันดู มันดูเฟดมากเลย อ่า อีกครั้งหนึ่งนะ ที่เป็นวันที่สนุกกับการถ่ายทอดสด อุ๊ย ฉันต้องไปเหรอ บ้านหลังนั้นน่ะ ไม่ไปได้ไหมอ่ะ โอ้ย ไม่อยากไปอ่ะ อุ้ยทุกคนทุกเหมือนทุกอย่างมันย่อยสลายไปแล้ว เฮ้ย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 เดินเดินเดิน อุ้ยไม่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  อย่ามายุ่งกูไม่ พี่มันน่ากลัวว่ะ อุ้ย ไม่เอาอุ้ยมันน่ากลัวอุ้ยหลอนแน่ๆไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแล้ว <gasps> ขอร้อง เออเดินเองสักที อุ้ยตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนว่าย่อยไปแล้วอุ้ย กลายเป็นอะไรไปเนี่ย อุ้ยโลกแตกเหรอ บางทีฉันน่าจะต้องไปบ้านหลังนั้นก็ได้วันนี้ อะไรอะพระอาทิตย์เหรอ เอาจริงนะสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือจักรวาลนะเพื่อนเพราะมันมีอะไรอยู่นอกจักรวาลที่เราไม่รู้แล้วมันน่ากลัวมาก อุ้ย อุ้ยไม่ไม่ไม่เป็นป๊อปแคทเหรอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อือหือ ทำไมต้องไปอ่ะไม่ไปไม่ได้เหรอ กลัว อ้าว อ้าว แล้วไงอ่ะ มันเดินเองได้ที โอเคทุกคนตอนนี้เราจะใช้คีย์บอร์ดในการเดินแล้วนะ อ๋อเหมือนว่าบ้านกำลังเรียกหา อุ้ยทำไมมันต้องเอาตาสีแดงวะน่ากลัวมันร้อน เดี๋ยวก็นอนไม่หลับหรอกเนี่ย ไม่โอเคเลย อือหือ ไม่โอเคเลยอ่ะ ฉันกลับมาถึงบ้านแล้ว อุ้ยมันไม่ได้แล้วป่ะ อุ้ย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  no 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 อ่า <gasps> Oh my gosh เดิน เดินเลยอุ้ยทุกคนเราขอเดินด้วยคีย์บอร์ดนะ ตอนนี้เราจับด้วยเมาส์ไม่ไหวแล้วอะ หนึ่งเก้าแปดเก้าหรอ อุ้ย แต่ว่าฉันแน่ใจว่าเมื่อวานมันยังหนึ่งเก้าเก้าห้าไม่ใช่หรอ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าแปดเก้า อุ้ยมันห่างกันมากเลยนะ ประมาณสามสิบหกสิบปี แต่ว่าฉันเกิดที่ที่ไหนก่อน เอาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวเราเมื่อกี้มันสีแดง ฉันเกิดตอนสองพันสิบหกไม่ใช่หรอ อุ้ย อย่าเข้าไปในห้องนี้ เดี๋ยวก่อน หรือว่าที่ชุดที่เราใส่มันเป็นชุดอาถรรพ์วะ ชุดคอสเพลย์เหรอ ทำไมต้องมี headband headband น่าจะแปลว่าริบบิ้น ที่ที่โอ้ยไม่เอา น่าจะเป็นที่คาดผมนะ headband น่ะ ทำไมต้องมีที่คาดผมมันเหมือนฉันด้วย หรือว่าที่คาดผมที่เราใส่มันเป็นมันมีวิญญาณ อุ้ยไม่เอาไม่เอา หืมภาพเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา เป็นภาพแตกภาพพิกเซลเหรอ ศิลปะภาพพิกเซลทำไมกันน่ะ ภาพพิกเซลคือเป็นภาพแบบแปดบิตอะเพื่อน อ๋อ เอายังไงเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ฉันเกิดที่นี่จริงๆเหรอ นี่ฉันเคยอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ มันต้องมีบางอย่างไม่ถูกต้องแน่ๆ ทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ อุ้ย อุ้ย น่ากลัว เอาแล้วล่ะ ตอนนี้น่าจะเข้ามาสู่แล้ว นี่เราไม่เคยดู spoil นะ เพราะงั้นเราเล่นมันก็ตกใจไง ยินดีต้อนรับกลับบ้าน แล้วไงต่อ อุ้ย ไม่สิ มันต้องเป็นอย่างนี้สิ เอานี่เรากลายเป็นพิกเซลแล้ว เป็นอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เรากลายเป็นโมเดลสามมิติ อันนี้เรากลับมาเป็นภาพ อาร์ พี จี แล้วนะ เพราะว่าฉันไม่ได้เกิดมายังไงล่ะ อันนี้เรากลับเป็นปกติ หรือว่านี่มันคือ รุ่นสู่รุ่น ไม่ คืออะไรอะ อาอีจัง เดี๋ยวใครอะ แกเป็นใคร อา อี อา อี อา อี อา ฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีไปจากฉันได้ ว้า อันนี้คือตกใจ นี่ก็ตกใจ อะไรอะ แล้วไงอะ หน้าจอดับเลย อาอีจัง อาอีจ๋า เฮ้ย อ๋อ เราโดนดูดเข้าไปในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ จริงๆแล้วอีเนี่ยมันเหมือนว่าสรุปนะ อีเนี่ยมันเหมือนว่ามันอยู่ในยุคปัจจุบัน มันอยู่ในยุค อ่า หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหก อ่า แล้วคือ แล้วมันก็ย้อนไปปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วมันก็ย้อนไปปี แล้วมันก็ย้อนไปปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ จบแล้วนะคะ เหมือนว่าไอ้ที่มันเป็นแบบทุกวันเนี้ย จริงๆแล้วมันมี เจ เจ เจเนเรชัน มา ก็คือมัน มันมาจากแบบว่าเขาเรียกว่าวิวัฒนาการหรือว่า evolution นั่นเองนะคะ เหมือนว่า evolution อันเก่าๆนะคะ มันจะมีอาถรรพ์นะคะ กับริบบิ้นแบบนี้ เหมือนว่าการคอสเพลย์เนี้ยมันเป็นการคอสเพลย์ที่มีการคอสเพลย์มานานมากเลยนะคะ แล้วเหมือนว่าไอ้คนคอส อ่า ไอ้ตัวคอสเพลย์นั้นน่ะ มันจะหายไปหรือว่าเท่ากับตายนั่นเองนะคะ เพราะงั้นเนี่ยอีเนี่ยที่มันอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ ที่มันคอสเพลย์เนี่ย มันก็เลยโดนวิญญาณ การคอสเพลย์ที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยตามมาฆ่า อันนี้คือเราสรุปใน ในความหมายเรานะ นะคะ อื้อหือ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ มันเหมือนกับว่าสมัยก่อนมันมีแบบนี้ขึ้นด้วยอะไรเงี้ย เออ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้ชวนคิดได้นั่นแหละ ไอ้ไงก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องดู เรามาดูกันนะคะว่าตอนจบมันจะมีอะไรพีคๆไหม หรือว่ามีอะไร jump scare หรือเปล่า นะคะ แสดงโดยคิสึนะอาอินะคะ actor นะ สำหรับนักแสดงคิสุนะอาอิ ก็คือตัวละครที่เราเล่นเมื่อกี้แหละ เฮ้ย ตอนนี้เกมก็น่าจะจบลงแล้วนะคะ อ่ะยังไงก็ วันนี้นะคะ เราก็ต้อง ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ ไว้ มีเกมหน้าเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆ เอ้ย ตกใจ เราจะ scare jump scare ตลอดเลยเออ แต่ว่าเราคงไม่โดน jump scare แล้ว เพราะว่าเกมนี้มันมีอยู่แค่นี้ มันมีอยู่แค่ เก้า chapter นะคะ อ่ะงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ช่วยด้วยทุกคน ใครก็ได้ ช่วยด้วย I Silent Cry ก็คือ อา อิ นะคะ ร้องไห้ที่เงียบงัน ก็คือการร้องไห้ที่เงียบงันของ อา อิ นะคะ เพราะว่า อา อิ ตอนนี้ก็ถูกดึงนะคะ กลับเข้าไปอยู่ในยุคสมัยก่อนแล้ว อ่า น่ากลัว จบแล้วเนาะ ก็ restart ไหม ป่ะ ไป restart กัน แล้วไงอะ restart แล้วไงอะ หรือว่ามันจะ ถ้าเรา restart แล้วมันจะ เป็นเหมือนเดิมหมดเลยเหรอ อ่า โอเค มันก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ก็ อ่ะ ขอจบแค่นี้นะ ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็ request มานะฮะ ใต้คอมเมนต์เลย ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่รับชมจนถึงคลิปล่าสุดนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็นั่นแหละ request มาเลยนะครับผม อันนี้คืออะไรเหรอ อันนี้มันจะเข้าสู่เนื้อเรื่องเดิมใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด หืม โอเค บ๊ายบาย